อินฟูหรือว่าดาว TikTok นะครับ หามาทำรีวิว หามาทำตลาด แต่จะหายังไงให้เหมาะสมกับสินค้าและธุรกิจที่ตัวเองทำ วันนี้มีเทคนิคนึงมาแชร์นะครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่ Seller TikTok นะครับ ก็คือ TikTok Shop ของเรานั่นแหละ หลังจากนั้นไปที่การตลาดพันธมิตรครับ เราจะเห็นเลย อืม เราจะเห็นว่ามีข้อมูลอินฟูต่างๆนะครับ อืม เสร็จทีเนี้ยมันจะมีมันตั้งคอมมิชชั่นได้ด้วยเนาะ ในหน้า TikTok Shop Affiliate เนี่ยมันคือการออกลิงก์ไปให้ อินฟู แล้วเวลามีคนซื้อจากลิงก์นั้นเนี่ย อินฟูก็จะได้คอมมิชชั่น แต่วันนี้พิเศษมากกว่านั้นครับสำหรับคนที่ไม่อยากทำแบบนั้นก็คืออยากได้ตัวอินฟูเนี่ยมาทำตลาดเลย Contact หรือว่าติดต่อไปโดยตรงเลย เราก็มาที่ Creator Marketplace นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหม ข้อมูลต่างๆจะขึ้นมานะครับ เลือกตามหมวดหมู่ได้นะ ใครอยู่ในหมวดหมู่ไหน สมมุติว่าเป็นเสื้อผ้าอะ เสื้อผ้าเราก็จะเห็นแล้วว่า เอ๊ะ มีใครบ้างเสื้อผ้าเนี่ย เราอยากได้แบบผู้ติดตามสักห้า ห้าแสนคนขึ้นไปอะ มีไหม เสื้อผ้าจะไม่ค่อยมีเนาะ อ่ะ เป็น หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน แล้วกันมีไหม หรือ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน ก็ยังไม่ค่อยมีเนาะสำหรับเสื้อผ้า หมวดหมู่เสื้อผ้า ทำแบบเนี้ยมันทำให้ได้ลูกค้าที่ค่อนข้างตรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหมวดหมู่อื่นกันบ้าง มีหลายหมวดหมู่นะ ถ้าเป็นความสวยความงามล่ะ เป็นยังไงบ้าง อืม ความสวยความงามของใช้ส่วนตัว เยอะนะ เยอะมาก ดูสิ ผู้ติดตามสัก ห้าแสน อัพมีไหม ว้าว เห็นไหม เยอะมากครับ อืม บางคนเนี่ย ตรงเนี้ยมีข้อมูลติดต่อนะครับ ข้อมูลติดต่อเนี่ยก็จะมีพวกอีเมล เบอร์โทร แล้วก็ ไลน์ ขออนุญาตไม่คลิกให้ดูเนาะ มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ใครที่อยากทราบข้อมูลเนี่ย แนะนำให้เข้ามาดูเองเลย จะเห็นข้อมูลเยอะแยะมากมาย มีนี่ เก้าแสน คนก็มีผู้ติดตาม อืม เยอะมากนะครับ โอ้ เยอะ เยอะจริง ไปจนถึงแบบ สิบ ล้านก็มีนะ อืม แต่คนไทยถึงไหม สิบ ล้าน ยัง ยังไม่เห็นนะครับ อ้อ มีน้องเจนนี่ครับ อ่ะ ขอดู สิบ ล้านหน่อย น้องเจนนี่จะอยู่ในหมวดหมู่ของความสวยความงามไหมเนี่ย อืม ความสวยความงาม เดี๋ยวขอเลือกเป็นทั้งหมดก่อนแล้วกัน ผู้ติดตาม สิบ ล้าน สิบร้อย อืม อุ้ย โอเค สักแบบ ห้าล้านขึ้นก็ได้อะ ขอห้าล้านขึ้นนะครับ กดยากนิดนึง อืม มีไหมห้าล้านขึ้น หมวดหมู่ของความสวยความงามอ่ะมีครับ มี น้องกระต่ายพันนิพาด้วยอ่ะ มีกิ๊ก น้องกิ๊กคนนี้อ่ะ คนนี้ดังนะ ผมเคยดูคลิปเขา เมเด้โมจิ อ่า น้องอีฟ อู้เยอะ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 ครับ นี่มหาอินฟูเลย ใครอยากได้รีวิวแนวไหน อ่ะ มีคุณเก่ง ทัชยา อืม โจเซฟเหรอคนนี้ ผมเห็นคลิปเขาบ่อยนะคนเนี้ย อะไรคะ อะไรคะ แนวแนวนั้น อันนี้ก็คือวิธีการหาอินฟูนะครับ contact ไปโดยตรงได้เลยเนี่ย จะส่งคำเชิญส่งอีเมลไปก็ได้ แล้วก็จะมีให้ contact ก็คือกด ขอเบอร์นะครับ ขอเบอร์ ขออีเมลเนี่ย เนี่ยติดต่อ กดได้เลยนะ แต่ไม่ขอกดให้ดูเพราะว่ามันเป็นความเป็นส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวคลิปผมจะปลิวไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ มาริโอโจ๊กก็มีครับ เชิญ มีคำเชิญด้วย กดเชิญเข้าไป เราก็ส่งตั๋วไปให้เขานะครับว่า เอ๊ะ มีสินค้ามีบริการ อยากให้ทำรีวิวให้นู่นนั่น นู่นนั่นนี่ อ่ะ เสร็จแล้วก็กดคำเชิญ คำเชิญนี้ก็จะถูกแจ้งเตือนไปที่ TikTok เขานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้รับการตอบกลับ และเราค่อยแบบ เออ แบ่ง ตกลงรายได้กัน อันนี้ก็คือวิธีการหาอินฟูหาดาว TikTok นะครับ หนึ่งวิธีการที่ใช้แล้วแบบได้ดีมากๆ ผมเองก็ใช้วิธีนี้ครับ อันนี้เอามาแบ่งปันกันจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกันไว้ด้วยครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ